วันนี้เราดูเด็กดื้อกินอาหารกันครับผม นี่ครับ เด็กดื้อหนึ่งตัว เด็กดื้อสองตัวเนี่ยครับ ที่หลุดคอกออกไป <laughs> แต่ตัวนี้ไม่ดื้อเท่าไหร่ครับผม ไม่ดื้อเพราะว่าไม่ออกจากคอกกับเขา <laughs> แต่นี่เด็กดื้อแล้วก็ผลของเด็กดื้อครับผมดูสิ เป็นคืบเลยครับผม ก็เกิดจากบาดแผล <laughs> ออกไปแล้วอยากเข้ามา แล้วทีนี้ก็ ลวดหนามเยอะจัดครับผม ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุครับผม เมื่อวานกว่าจะเอาขึ้นรถได้ กว่าจะเอากลับมาทำแผลเย็บแผลโอเล่นซะหอบเลยครับผม นี่ วันนี้ก็ยังมีเลือดซิบๆออกมาอยู่นะครับผมก็ ระบบแผลก็กำลังทำงานครับ ประสานแผลอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะได้ตัดไหมตอนไหนนะครับ น่าจะประมาณ 10 วันนะครับผมถึงจะได้ทำการตัดไหมครับผมเนี่ย ดูครับเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าน้อง จะแข็งแรงสมบูรณ์ ไหมนะครับผมแต่ก็เท่าที่ดูน้องก็ไม่มีปัญหาครับผม ก็กินอาหารได้อาจจะ ปวดแผลอยู่บ้างครับ เราก็พยายามฉีดพยายาม ทำให้น้อง ลดอาการอักเสบให้ได้มากที่สุดครับผม